ต้องรักเอาซุ้มอยู่เฮียนมาลงที่
โอ้ หลายเติบอยู่ตัวนี้ไหม อืม พุ่นมันห่าวฝนตก
ฝน
ถือฝน มื้อนี้ น้องเฮงเฮงไม่มา ไม่มาเรียกปลา
เอิ้นมันทั้งเก่าสิละ
อืม
ไปกินทั้งที่
บ่ได้ฟังเพิ่นเอิ้นปลาอีเสียเพิ่นเอิ้นจังไดบุ อืม
พอก็ได้สูตรน้ำเพิ่น
ได้สูตรน้ำเพิ่น ลองเอิ้นเบิ่ง โอ้บัวกะนั่นแหละตัวนี้แม่
มาจาก
อืม
นี่ดอก
นี่ดอก
น้ำเลิกขึ้นมาเงา
บัวแดง
บัวแดง
อืม
คือลูกเอิญบ่เนาะ นั่นนั่น
เพิ่นเอิ้นจังซั่นบ่
อืม
<laughs> พี่น้องครับ
พูดแตกวุ่นๆมาแล้วพุ่น
เอาใส่สูตรนี้เอิ้นเด้อ โอ้ ทราบลาบเลย
เออ
อ๋อ โอ้ยบ้านกระจายก็นั่นเนี่ยอืม ว่าหมายถึงว่าให้มันแตกนะกับบ้านกลุ่มนี้แหละวะเออ ขนาดนี้แหละพอดีหัวอาหาร อืม เตรียมไว้ไทยคนกินเนาะ
แม่น
ใจดีนะครับพี่น้อง ปูนปลา
เฮงๆเพิ่นสิเลี้ยงไว้เป็นค่าเทอมเพิ่น
เออสิเลี้ยงไว้เป็นค่าเทอม
ขายตัวละสิบบาทสามบาท
อีกสามสามเดือน
ผู้ใดอยากได้อยากซอยค่าเทอม
อืมแต่มาซื้อ
ก็มาซื้อซอยเพิ่น
เออ เออมันไปทั่วที่ละพี่ต้องวันให้ทางพี่เนี่ยทางพี่มันอาจสิบ่มา มันต้องวันทั่วละที่นี่ พี่ขยับมาวันทางพี่เนี่ยทางนี้มาบ่ถึงเนี่ยมันบ่หูว่าวันเด้ อืม พี่น้องครับนี่คือการ เอื้นปลาพะนะ พุ่น มีเหมือนเด่นเขาต้องมาลองเบิ่งจุ่มพี่น้ำลองเบิ่งจุ่มพี่ว่ามัน
พวกปลาในน่ะสิมาฟังพี่วะ
กับบ่รู้ ตอนนี้เอาลงแล้ว ปลาดุก
ปลาในลงแล้วร้อยตัว
ปลา ปลาในลงแล้วร้อยตัว
นั่น แต่มันใหญ่มากนี่พอได้ว่าตัวปลาใน บ่ค่อยมีมันไปแต่ทางพุ่น
เออไปพุ่น มันแบ่งเขตการปกครอง อืม
คือให้เพิ่นยำอยู่ทางพุ่นนะมันจังวันหม่องเดียว
เอ๋
เนี่ยมันไปหมดอ่ะมันไปพุ่นหมด
แสดงว่าทางพี่นี่ว่าหันมันสิเป็นกบน้อยยังบ่รู้กัน เต้น
บ่กันได้ยินเสียงเอิ้นมันสิไปพุ่นหมด
อืมสิไปพุ่นหมด มันจำเสียงเอื้อนได้
แม่น
ปลามันหูจะคว่ำตายมันแท้
ว้าย มันเอิ้นยากแต่เอิ้นเมียเพิ่นนี้เลยดิ
เอิ้นเมียเอิ้นยาก
เออ
เป็นคือว่าเอิ้นเมียเอิ้นยาก
ฝน
อืม
ฝนจ๋า
เออ
เฮ้ย
ฝนแล้ว
ที่รัก
ฝนแล้วกับฝนอยู่ตี มันมีแนวเอิ้นได้เร็วกว่านั้นอยู่
ก็เอิ้นไปจนว่ามันสิ้นสุดคำ ที่มันมวน
เออ ปะทินเอิ้น
ที่รัก
เอิ้นจังไดมันจังเสือปะทิน
เท้าก็เสย
เออ เออเสย
พอละมั้ง
พอแล้ว
อีฝนว่าซั่น
<laughs>
บาทเดียวท่านละ
อีฝน
แม่น
เท่านั้นล่ะที
เท่านั้นละ
เหือไว้ไปยัง
บ่แล้ว มีค้อนได้ค้อนวีมา
อีหยัง <laughs> เหือนวีมา แต่ว่ามันเด็กบ่แม่นปานใดดอกอีนี่
สิตายติ
มันเด็กบ่แม่นปานใดดอกค้อนก็เลย
ก็ สิว่าเขาดึกบ่แม่นก็แม่นสิว่าเจ้าของ หูทางก็ก็แม่น
ลบเก่ง ลบแม่น
ลบลบแม่นคือหูทางเด้
อืม ทาง
คันมันมันถนัดซ้ายมันต้องมาอีกแบบนี้
เออมันต้องมาอีกแบบนึงอืม คล้ายๆมวยล่ะขันยึกไล่ข้าง ข้างขวาเราสิต้องต้อยข้างนั่น
อืม
ยึกไล่ข้างซ้ายก็ต้องต้อยข้างนั่นเหมือนกัน
แม่น แต่เมื่อนึงมันหลอกบัดนี้
เขาสั่ง เออ
มันทำยึกข้างซ้าย
<laughs>
มันเอาข้างขวาฟาดบัดนี้โอ้ย เต็มเต็มเลยดูกสวง
เดี๋ยวเลยติ นี่นี่มุมนี่ อาจจะมีอยู่
มุมนี้เป็นมุมกบ
มุมกบอันนี้กบ
แมน กบอยู่พี่
กลางคือปลาอ่านั่น
กลางนี่ปลาใน
ปลาไหน ฟังฝุ่นปลาดุก
ฟังพุ่นปลาดุก
คือบอกให้คนหูไว้เห็นบ่ล่ะ
แมน
อันเกิดว่า
เรียกเอาฟังได
อันเกิดว่าผู้ใดสิรักก็คือว่าให้รักถือมุม
อืม
เพราะว่าหันเจ้าจะได้รักปลาดุกไปรักมุมฝุ่นให้พี่น้อง
รักมุมพุ่น
อันอันอันนี้กับมุมกลางคือมุมปลาไหน
อืม
อ่าอันนี้มุมกบ
มุมกบ
อืมเอา
ตาก็ขอบอกไว้อีก
เออวางไป
ให้เวลาสิมาเอาให้ระวัง
ระวังอย่าง
เอาสายไฟไปแถวสอดเด้
โอ้ <laughs> พี่น้องครับ อันตรายนะครับเด้อ ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสีต่อสายไฟไว้นะ
นี่อย่าว่าบ่บอกเด้
เออจะมาบอกอืม อืม
สายไฟไปสอด
หันสิติดกล้องวงจรมันก็สิพูดพวกเนาะ
อืม
เขาเจ้าสิว่าเฮารวยผิดปกติ
ติดแล้วซุ้มมันลักเป็ดก็เห็น
ว่า <laughs> เห็นครับ
แต่ซ้ำเก้าหันละ
โอ้นี่แม่ดอกกระเจียวไหม ดอกกระเจียวมีตัวนี้ไหมห้วยหลายดอกอยู่ตัวนี้
อืม
นี่ดอกนึงพี่น้อง นี่ดอกนึง นี่เอา
ดอกกระเจียว
เออ โอ้อันอัน
เป็นหนึ่งใช่ปะ
หญ้านี่ที่พ่อตอนเป็นเด็กน้อยสารสารเฮ็ดเป็นแบบอัน อิหยังคือจังของอืม
อัง อังตะกะแตน
สารเป็นหางตะกะเตียนใช่ตะกะเตียน ครับพี่น้องพ่ออันชิมนาก็แล้วกันครับอ่า ผมมีหยังดอกมาบานป่าเบาพื้นเมียพ่อนะ โอ้ ปักม่วงมันเป็นไว้ใบมูนี่
ได้กินหมดทุกต้นแล้ว
ได้กินมาสุดต้นครับเป็นม่วงม่วงพันหน่อยครับพี่น้อง เอานี่ล่ะผู้ใด อยากสิมาเที่ยวก็มา มองนี่แหละครับพี่น้อง เดือนหลับรอง
เออ นี่นี่ละ
<laughs> เออ
เราตั้งไว้ทาแล้ว
เออไปแล้วพี่น้อง โอ้มันเสียกอบ บ่มาเสียหย่าง่ายบ่ สวัสดีครับ